น้องนิน
ครับผม
เดี๋ยวนี้ไม่ออกสื่อเลยนะลูก
ผมเป็นแมวintrovert ฮะ
introvert อะไรวะ
ผมเป็นแมวชอบจับจอยฮะไม่ค่อยชอบสุงสิงกับคนฮะ
เขาถามหาน้องนินกันอยู่นะ FC ว่าน้องนินไปไหน
นะผมก็อยู่กรงนี้ฮะ
เออมึงหลงวะเนี่ย
หลงอะไรฮะหลงลืมอะไรฮะ
มึงเล่นคนเดียวก็ได้นะ
นะ
มึงเล่นกับใครอ่ะพี่หนุนเหรอ
ผมเล่นกับพี่หนุ่มแม่มองไม่เห็นนะฮะ
เออดีเมื่อเล่นก็ลุงหนุนนะลูก
นะ
เออ
นะพี่หนุ่มเล่นกับผมอยู่ฮะ
เออเก่งนะลูกเนาะ มึงพวกดำๆเหมือนกันอ่ะ
นะ
เออ
พี่หนุ่ม
เออเอาขอบอกพี่หนุนสองตัววันนี้
สองตัวคือลูกแมวฮะพี่หนุ่มอย่าเล่นเลยนะฮะผมอยากชอบเลี้ยงฮะ
โอ้โหตายแล้ว FC ถามหาอยู่นะเมื่อก่อนออกทุกวันเลยนะ
จับฮะจับจับฮะเนี่ยพี่หนุ่มฮะ
เล่นอะไรกัน
สลับกันฮะหัวเล็กก้อยฮะ
โอ้โหหันตูดให้พี่หนุนด้วย บ้าแล้วโอ้มาเล่นอะไรได้วะนี่เนี่ย
ฟาร์มเร็วฮะ
แปลกๆนะเนี่ย
แม่ไม่เห็นพี่หนุ่มจริงๆอะฮะ
ไม่เห็นใครไม่เห็นก็
พี่หนุ่ม
เห็นไอ้ดำอยู่ตัวเดียวเนี่ยโอ้ตายสะดุ้งสะเด็นสะดุ้งสะเด็นอยู่นะ
ผมลุกหลบพี่หนุ่มนะ
<laughs> โอ้โหเฮ้ยจริงวะหรือจริงวะ
จริงฮะผมเล่นกับพี่หนุ่มฮะ ผีขนุนฮะ